สระว่ายน้ำแล้วก็งบประมาณยี่สิบล้าน ตอนนี้เคาะบ้านออกมาประมาณสิบสิบห้าแล้วเออที่อื่นก็จะไปแต่งสวนแต่งรั้วอะไรของเขาอะไรเงี้ยก็ก็ใหญ่นะ แล้วเขาก็ถ่ายภาพข้างในที่มีบ้านหลังอื่นอะก็ใหญ่ๆทุกหลังเลย อืม
เพราะว่าก่อนที่จะไปซื้อตรงนี้ได้อะเราก็คือทั้งหาแบบในสนามกอล์ฟแต่ละอันอะเราคือเราไม่ไหวเพราะมันแพงมากแล้วเรามาเจออันนี้
อืม
อืม
แต่ที่แปลงอื่นในนั้นก็คือแพงนะคะแต่บังเอิญเราได้ราคาที่แบบโอเค
เหมือนในปัญญารามอินทราพี่สร้างอยู่หลายหลังมากเลยแบบแต่ที่ถูกสุดที่เคยสร้างในนั้นก็คือประมาณสี่ล้าน
เป็นไร่ไร่หนึ่งอะ
ไม่ถึงเหมือนเหมือนเหมือนไม่ถึง เออ
แพงมากใช่
เหมือนเพราะว่าแพงแพงเหมือนถูกสุดที่ที่สร้างในนั้นนะประมาณสี่ล้านราคาขายเราไงแต่ทุนก็ไม่ถึงถูกปะเพราะฉะนั้นเราเราอาจจะขายห้า up ได้หก up ได้อะไรเงี้ยแต่ที่จำได้ว่า
เพราะลองคิดที่บวกบ้านที่พี่พี่บอกว่าต้นทุนก็ประมาณล้านเจ็ด
อืมอืม
แค่ต้นทุนอ่ะใช่
ตัวตัวเล็กนั่นใช่ไหมอ่า
ก็สามล้านกว่าแล้วพี่
ก็อาจจะต้องขายสักห้าล้านนี้ไหม
อันนี้ยังไม่รวมถนนไม่รวม
ก็ต้องไปคำนวณตามตารางที่พี่ให้ ไปเคาะเลย
ก็ต้องมีเจ็ดเก้า
ต้องไปเคาะเลยว่า ค่าต้นทุนของเราที่ที่ดินมันเท่าไหร่อย่าลืมรั้ว
เออเนี่ยเออรู้เขาบอกแพง
ด้วย รั้วด้วยรั้วประตู
แต่ว่าถ้าคิดกลับกันถ้าคิดว่าเจ็ดเก้าแพงแต่ในหนุ่มหมู่บ้านในเมืองที่ที่แค่มันเหมือนเป็นทาวน์โฮมขึ้นมาไม่ได้ไม่ได้มีสิ่งแวดล้อมไม่ได้มีบริเวณอันนี้เข้ามาเป็นไฮโซเลยนะไม่ต้อง
ไม่มีอะไรเลย
โอเคโอเค
ประดิษฐ์โปรไฟล์นะ
อ่าอ่าอ่า
เออสบายใจ
อยู่ไหนอ๋อแบบเออวินเซอร์
อยู่ในสนามกอล์ฟเอออยู่ในสนามกอล์ฟ
อืม
ลูกในที่ไหนนานาชาตินี้
อืมโอเคได้
แต่ทำให้ถูก step นะ อย่าลืมนะจะขาย
พี่ปุ๊กดูเป็นห่วง
เดี๋ยวดูมันของ step มาก step คือขายบ้านเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ก่อน
อืมอืมอืม
คิดออกมาลบค่าที่ก่อน
อืมอืม
ค่าที่ไปเข้าสูตรนะ เข้าสูตรก่อนว่าค่าที่คุณซื้อมาเท่าไหร่ แล้วแต่ตารางสมมติแบ่งจอนแบ่งได้สี่เอาสี่นั้นไปใส่ตารางวา คิดออกมาว่าเป็นค่าค่าที่เท่าไหร่แล้วค่อยมาทำบ้าน
ถ่ายรูปนี้ด้วย
แล้วบ้านน่ะ เดี๋ยวพี่ส่งให้ในไลน์
ได้ค่ะ
แล้วก็พอทำบ้านเสร็จใช่ไหม ก็มาดูว่า หารออกมาแล้วได้กี่ตารางเมตร แล้วค่อยออกแบบบ้าน เพราะว่าเดี๋ยวออกแบบบ้านหลังใหญ่เกินไป มันจะเกินงบมันจะเกินสิบล้าน เพราะพี่ไม่รู้ค่าที่ดินเรา อืมเกิดค่าที่ดินกินไปหกล้านแล้วเนี่ยเหลือบ้านแค่สี่เองถูกปะแล้วแล้วสี่นี่คือราคาขายด้วย
อืม
ต้องกดมาเป็นราคาต้นทุนอีกถูกปะเออ
คือถ้าสมมติหนูขออนุญาตนะคะถ้าสมมติหนูคิดฟุ้งแล้วสิ่งที่หนูคิดอ่ะหนูจะพิมพ์ถามว่ามันถูกต้องไหมละกัน
อ่ะมันเวอร์ไปไหมมันได้ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมได้อ่า
อ่าอ่าหนูพิมพ์ไปละกัน
พี่ปุ๊ก
แล้วพี่จะตอบว่าอะไรเอาที่พี่ว่า
พี่ปุ๊กพิมพ์กลับมาว่าตาลอย่ามโน
ตายไม่พอแล้วตอนนี้ พอเถอะอะไรเงี้ยนั่นแหละเพราะพี่ไม่รู้เรื่องราคาที่ดิน เดี๋ยวให้จอลงให้ก่อน
ค่ะ
ได้ค่ะ
พอจอลงให้แล้วเราถึงจะมาดูกันว่าค่าที่ดินเท่าไหร่ จะได้ตีกลับออกมาถูก เพราะอย่าลืมว่าคุณต้องต้องเผื่อค่าแต่ค่าการตลาดมันไปเผื่อเองนะว่าคุณจะใช้เท่าไหร่ในโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยเพราะพี่อาจจะจะไม่รู้แหละอืมถนนเท่าไหร่ที่จะใส่ต้นทุนคร่าวๆให้
ได้
แล้วก็จะได้ออกมาเป็นราคาบ้านจะได้เริ่มทำอยากให้ทำเพราะว่าจะได้ลองลองหลังแรกแล้วเดี๋ยวมันก็จะคิดออกอาจจะคิดอย่างอื่นออกอีกเยอะแยะ
ได้
อืม
ขอบคุณพี่ปุ๊กนะขอบคุณนะดีใจที่ได้เจอพี่นะ
ได้ ได้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นเดียวกันมีอะไรโทรมาถาม
ได้
เมื่อกี้คุณออฟก็โทรมาอยู่เนี่ยแต่คุณเบ้เนาะที่ที่เรียนเรื่อง checklist ทั้งหมดเขาจะไปทำบ้านที่ต่างจังหวัด แล้วก็ไปทำโครงการมั้งแล้วเหมือนกับตอกเข็มไม่ลงอะไรเงี้ย
แต่คนหัน คนหันมาทำจากอะไรเยอะขึ้นเนาะ
เยอะเยอะเหมือนแบบอยากทำอ่ะเหมือน ไม่มีประสบการณ์แล้วแบบอยากเริ่มทำ
พออุ้มมาฟังพวกวิดีโอแต่ก่อนเราไม่คือไม่ได้อยู่ในความสนใจนี้เลยใช่ไหมคิดว่า
อืม
เราอะแบบไม่ไม่มีปัญญาไปทำอะไรอย่างนี้หรอกมันดูแบบ
อืมอืมอืม ไกลตัว
ใช่แต่พอเฮ้ยเฮ้ยหรือมันเป็นไปได้วะอะไรเงี้ยก็เลยอืม
อืม ต้องลองต้องลอง
เพราะว่าคนอื่นที่เขาเริ่มอ่ะ
ค่ะ
เพื่อนเพื่อนลูกอย่างเงี้ยที่เขาไปทำกันมาเขาก็เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นจริงเป็นจังได้แล้วอะไรเงี้ยใช่
เริ่มแล้วใช่ไหม แล้วเรามีต้นทุนอยู่แล้วไงพอคนเข้ามาแบบไม่มีต้นทุนนะแบบต้องไปกู้ทั้งที่ทั้งบ้านมาลองทำมาลองผิดลองถูกต้องผ่อนต้องอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นหนักกว่า
อืม
แต่เรามีต้นทุนไงเออมีต้นทุนทั้งทั้งที่ดินมีต้นทุนทั้งบ้านมีต้นทุนทั้งเงิน
อืม
ถ้าจะลองทำอะพี่ว่ามันไม่ไม่ไม่ได้เสียหายสุดท้ายคุณก็ได้ทรัพย์สิน
อืมก็จริง
สมมติได้บ้านก็ได้บ้านอยู่หลังหนึ่งแค่นี้
เพราะมันอยู่ที่
อืม ใช่อยู่ที่เรา
เยี่ยมโอเค
อืม
ถ้าในอนาคตในอนาคต
อืม
อนาคตเธอเยอะนะ
สมมติ อ้าวเราเราไม่มีอดีตไงเวลาอนาคตถ้าสมมติว่าขายได้สองหลังอีกสองหลังอะไม่ได้สักทีเราตรงนั้นน่ะเขาเห็นมีแต่ต่างชาติมาตีกอล์ฟก็เป็นเช่ารายแบบอาทิตย์ก็ได้
เออ อืม ค่ะ คุณก็ปล่อยเช่าไปเลย
ไม่ต้องเป็นรายแบบรายหลายเดือน
เดือนใช่
แต่ในนั้นเขามีโรงแรมจ้า
อ้าวแต่ว่าเป็นบ้านเลยแล้วอยู่ใกล้
อ่า
บางทีมันอาจจะคนละ feel เบื่อแล้วตรงนั้นก็อ่าสโมสรอาจจะดูแบบเบื่อละอย่างเงี้ยลองปะ
ใช่ใช่ใช่บางทีเขาเข้าเป็นวีคนะเออเป็น
คือในนั้นนะเขามีโรงแรมที่สำหรับให้นักกอล์ฟมาพักเลย
โรงแรม
อืม
ฉันขับรถไปส่งเขาได้ที่สโมสรนะ service service ได้วันละครั้งเหรอไปเดียวกลับเอง
แต่เราจากโครงการพอดีฉันไปส่ง
ฉันไปส่ง
วันนี้กลับกันเลยป่ะคะเนี่ย
ก็กินข้าวค่ะชีวิตนี้ไม่มีอะไรนอกจากกิน
กินข้าวเหมือนเดิมค่ะ
กินข้าว
ข้าวกินกาแฟกินข้าวกินกาแฟแค่นี้
งานกาแฟ
แล้วพี่ปุ๊กนี่กลับไปไหมคะ
ย่างค่ะเดี๋ยวจะน่าจะวันอังคารเคลียร์งานของพรุ่งนี้จะประชุมกับเด็กใหม่แต่วันนี้ไม่ได้ประชุมเลย
ไปเดี๋ยวพาไปถ่ายรูป
ที่ไหน
อยู่ต้นสนไง
ต้นส่วนเลยเหรอ
อ๋อในนั้นสวย
อืม ใช่เดี๋ยวจะพาเดินไป
สวยแบบต้นสน